สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio ช่องสปอยการ์ตูนสำหรับคนที่มีเวลาน้อยในยุคสมัยที่เร่งรีบ และเรายังคงอยู่กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ สอง ในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ถึงตอนที่ หกสิบ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่รันโคนันและโมริที่ได้นั่งรถไฟไปทำธุระในเที่ยว สิบโมงสิบนาทีขณะที่โมริกำลังนอนพักเพราะเมาค้างก็ได้มีเสียงเอะอะเกิดขึ้นที่ชายสองคนนี้ดูเหมือนจะทะเลาะกันและชายร่างผอมก็ได้ขอตัวไปนั่งที่อื่นชายอ้วนชื่อซาโต้และชายผอมชื่อดาเตะซึ่งสองคนนี้เป็นหมอแถมสองคนนี้ยังได้พักโรงแรมเดียวกับโคนันและรันในเมื่อคืนและก็มาถึงสถานีมิซึโนะคาวะในเวลา สิบโมงสามสิบห้านาทีและรถไฟก็ได้ออกจากสถานีไปจนกระทั่งในสถานีมาตรวจสอบตั๋วรถไฟและก็ตัดมาที่สถานีปลายทางในเวลา สิบเอ็ดโมงห้านาทีซึ่งซาโต้ก็ได้ลงมาพร้อมกับโมริก่อนที่ดาเตะจะวิ่งมาขอโทษเรื่องที่ทะเลาะกันและทั้งคู่ก็ไปร้านค้าโดยดาเตะนั้นได้เลี้ยงน้ำซาโต้แต่ในกระเป๋าของดาเตะนั้นกลับมีเหรียญมากมายเหลือเกินก่อนที่สองคนนี้กำลังเดินจากไปโคนันก็ได้เตือนดาเตะว่ากระดุมจะหลุดแล้วแต่เขากลับบอกว่าไม่เป็นไรและใช้มือเช็ดที่กระดุมแต่แล้วก็มีนายสถานีที่วิ่งมาและบอกว่ามีศพอยู่ที่ขบวนรถไฟและเป็นหมอซะด้วยซาโต้และดาเตะก็คิดว่าอาจเป็นเพื่อนของเขาก็ได้ที่นั่งรถไฟอีกคันจึงได้ตามไปดูและโมริก็ได้ไปด้วยแล้วก็ตัดมาที่ศพผู้ตายชื่อคุจิอุมิเป็นเพื่อนในกลุ่มของซาโต้และดาเตะและตำรวจของสถานีก็คิดว่าผู้ตายน่าจะหัวใจวายตายและตรงที่ข้อพับแขนก็มีรอยโดนเข็มแทงที่เป็นรอยเข็มฉีดยาซึ่งอาจเป็นยาพิษและเป็นคดีฆาตกรรมและเหตุจูงใจก็อาจจะเป็นการชิงทรัพย์เพราะตังในกระเป๋าไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่บาทเดียวโคนันจึงไปดูที่แผนที่และสายรถไฟขบวนที่ผู้ตายนั่งมาและขบวนที่โคนันขึ้นซึ่งทั้งสองสายนั้นเดินรถขนานกันตลอดทางและมาบรรจบกันอีกทีที่ปลายสถานีและระหว่างทางรถทั้งสองคันก็ได้จอดแวะที่สถานีมิซึโนะคาวะในตอน สิบโมงสามสิบห้านาทีซึ่งจากที่สอบถามผู้ตายนั้นซื้อกาแฟตอน สิบโมงห้าสิบนาทีและจ่ายด้วยแบงค์พันเยนเธอจึงทอนไปด้วยเศษเหรียญและผู้โดยสารที่นั่งใกล้ๆยังบอกอีกว่าหลังจากผู้ตายซื้อกาแฟเสร็จก็เห็นชายที่มีหนวดใส่แว่นกันแดดและใส่ชุดคลุมสีกรมมานั่งข้างผู้ตายและรีบลุกออกไป และเวลาที่เกิดเหตุก็น่าจะประมาณ สิบโมงห้าสิบสอง ถึง สิบโมงห้าสิบสาม นาทีโคนันจึงไปดูเสื้อของคุณซาโต้และคุณดาเตะและเสื้อของคุณดาเตะนั้นมันใส่ได้สองด้านและด้านนอกเป็นสีเขียวส่วนด้านในนั้นเป็นสีกรมซึ่งตรงกับคนร้ายและที่กระดุมจะหลุดนั้นก็อาจเป็นเพราะผู้ตายนั้นดึงและที่เช็ดกระดุมนั้นก็เพื่อลบรอยนิ้วมือของผู้ตายและเขาที่เป็นหมอคงไม่ใช่เรื่องยากที่จะฉีดยาพิษเข้าสู่เส้นเลือดและหมอดาเตะก็ต้องคือคนร้ายแน่นอนแต่เขาทำยังไงถึงจะไปฆ่าผู้ตายที่อยู่รถไฟอีกขบวนได้ทำให้โคนันต้องหาหลักฐานเพื่อจับหมอดาเตะและหลังจากที่โมริสอบถามก็ได้รู้ว่าหมอดาเตะและผู้ตายเคยมีปากเสียงกันแต่หมอดาเตะก็มีพยานยืนยันที่เขานั้นอยู่บนรถไฟคนละขบวนกับผู้ตายและโคนันที่พูดคุยกับหมอซาโต้ก็ได้รู้ว่าหมอดาเตะนั้นได้ชวนหมอซาโต้มานั่งขบวนนี้และที่ทะเลาะกันเมื่อเช้าก็เพราะหมอซาโต้นั้นจะช่วยออกค่ารถไฟที่หมอดาเตะซื้อมาทำให้หมอดาเตะไม่พอใจและไปนั่งที่อื่นทำให้โคนันรู้อีกว่าหมอดาเตะนั้นหาเรื่องทะเลาะเพื่อหาข้ออ้างไปนั่งที่อื่นซึ่งการที่จะเปลี่ยนขบวนรถไฟนั้นก็มีแค่สถานีมิซึโนะคาวะเท่านั้นแต่รถไฟของผู้ตายมาตอน สิบโมงสามสิบนาทีแต่รถไฟที่โคนันนั่งมานั้นมาถึงตอน สิบโมงสามสิบห้านาทีและเมื่อมาถึงรถไฟของผู้ตายนั้นก็ออกจากสถานีพอดีซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไปที่รถขบวนอีกคันแต่แล้วรันก็ได้ลืมของฝากไว้ที่รถไฟจึงได้กลับไปเอาทำให้โคนันรู้วิธีการของหมอดาเตะที่สามารถเปลี่ยนขบวนรถได้โคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริและตามทุกคนมาที่ห้องพนักงานรถไฟเพื่อจะอธิบายคดีเมื่อทุกคนมาถึงก็ได้บอกว่าคนร้ายก็คือหมอดาเตะที่ฆ่าหมอคุจิโอมิจริงอยู่ที่หมอดาเตะนั้นอยู่ที่ขบวนรถไฟคันเดียวกับโมริแต่หลังจากที่ทะเลาะกับหมอซาโต้จนมาถึงสถานีก็ไม่เคยเห็นหมอดาเตะอีกเลยซึ่งเขาเปลี่ยนขบวนรถไฟที่สถานีซึโนะคาวะโดยใช้โทรศัพท์และโทรบอกนายสถานีว่าลืมของและเป็นเอกสารที่สำคัญมากและขอให้นายสถานีนั้นช่วยหาและเก็บเอกสารนั้นไว้ให้หน่อยจึงทำให้รถไฟของผู้ตายนั้นออกช้ากว่าปกติและคุณหมอก็ได้กลับด้านเสื้อและปลอมตัวและรีบไปที่ขบวนรถไฟของผู้ตายทำให้ขึ้นขบวนรถไฟของผู้ตายได้ทันเวลาและสังหารผู้ตายและหลักฐานอีกชิ้นก็คือเศษเหรียญในกระเป๋าของหมอดาเตะซึ่งหมอดาเตะต้องจำเป็นทำให้เหมือนว่าเป็นการปล้นชิงทรัพย์จึงต้องเอาเหรียญไปทั้งหมดในกระเป๋าของผู้ตายซึ่งอาจมีรอยนิ้วมืออยู่ซึ่งหมอดาเตะก็ได้บอกว่าถ้าไปรอยนิ้วมือของหมอคุจิอุมิแล้วก็ก็คงเป็นเรื่องปกติเพราะเมื่อคืนเขาได้ฝากหมอคุจิโอมิไปซื้อของจึงต้องมีรอยนิ้วมือติดอยู่แน่นอนแต่แล้วที่โมริพูดถึงนั้นไม่ใช่รอยนิ้วมือของผู้ตายแต่เป็นรอยนิ้วมือของพนักงานขายของที่ขายกาแฟให้กับผู้ตายต่างหากซึ่งถ้าเหรียญในกระเป๋าของหมอดาเตะนั้นมีรอยนิ้วมือของพนักงานรถไฟแล้วก็ เขานั่นแหละคนร้ายเพราะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีรอยนิ้วมือของพนักงานขายของอยู่ในกระเป๋าของหมอดาเตะได้ทำให้หมอดาเตะนั้นจนมุมและสารภาพว่าผู้ตายนั้นรู้ว่าหมอดาเตะรับเงินใต้โต๊ะจากบริษัทขายยาจึงถูกขู่เพื่อแบล็กเมย์เขาจึงต้องฆ่าผู้ตายเพื่อปิดปากและหมอดาเตะยังพูดอีกว่าแผนการของเขานั้นสมบูรณ์แบบแต่โมริก็ได้พูดต่ออีกว่าอาชญากรรมนั้นไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบและก็จบคดีฆาตกรรมบนรถไฟ เปิดมาที่ชายคนหนึ่งที่นั่งมองรูปของคนสามคนก่อนที่เขาจะจุดไฟเผารูปนั้นทิ้ง แล้วก็ตัดมาที่รันโมริและโคนันที่มาวิ่งออกกำลังกายส่วนโมริที่เมาค้างก็วิ่งตามไม่ทันรันจึงรอโมริและส่องกระจกจากรถที่อยู่แถวนั้นเพื่อรอแล้วก็ตัดมาที่ชายคนนี้ที่กำลังเดินออกมาจากซอกตึกและเขาก็ได้หยุดพอพบหีบเพลงที่ตกอยู่และขณะที่เขากำลังเก็บแต่แล้วอยู่ดีๆก็มีท่อนเหล็กตกลงมาและทับเขาพวกโมริที่ได้ยินจึงรีบวิ่งไปดูแล้วก็ตัดมาที่ชายในตอนแรกที่เผารูปนั้นได้ส่องกล้องทางไกลเพื่อดูเหตุการณ์อยู่แล้วก็กลับมาที่โมริที่ดูอาการซึ่งเขานั้นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งผู้ตายนั้นทำงานอยู่บริษัททำความสะอาดตรงตึกข้างๆนี้ก่อนที่เลขาของบริษัทที่ชื่ออาซึมิจะบอกว่าเขาคือผู้บริหารของบริษัทชื่อโคอิจิแล้วก็ตัดมาที่ผู้จัดการของบริษัทที่เก็บอะไรบางอย่างบนดาดฟ้าของตึกที่จะเป็นหลักฐานมัดตัวเขาได้แล้วกลับมาที่โมริที่สันนิษฐานว่าผู้ตายนั้นคงเดินมาทำงานที่ออฟฟิศแต่คงโชคร้ายถูกแท่งเหล็กทับจนตาย และผู้จัดการก็ได้ลงมาดูศพก่อนที่เขาจะบอกให้เลขาเลื่อนรถออกจากที่นี่ที่ขวางทางตำรวจและสารวัตรเมงเลที่มาถึงก็ได้สอบถามและรู้ว่าผู้จัดการอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลาและในการตรวจสอบในตึกที่มีเหล็กตกลงมาก็ไม่พบใครอยู่เลยก็แปลว่าเหล็กนั้นอาจตกมาจากตึกนี้ก็ได้และคนที่อยู่ในตึกนี้ก็มีแค่สองคนเท่านั้นก็คือผู้จัดการและเลขาโคนันที่สำรวจห้องก็ได้พบสวิตช์บางอย่างและรู้ว่านี่คือสวิตช์ของกล้องวงจรปิดที่สั่งให้เลื่อนไปมาได้ก่อนจะพบลูกผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอเป็นน้องสาวของผู้จัดการที่เสียชีวิตไปแล้วก่อนที่ผู้จัดการจะบอกว่าเขากับผู้ตายนั้นมีปัญหากันอยู่เพราะผู้ตายจะแยกตัวไปเปิดบริษัทเองจึงทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยๆแต่แล้วก็มีตำรวจเข้ามาและบอกว่าจากการตรวจสอบแท่งเหล็กแท่งเหล็กนั้นได้ตกมาจากตึกข้างๆและยังพบหีบเพลงที่ตกอยู่ข้างๆผู้ตายและน่าจะเป็นของผู้ตายเพราะมีชื่อเขียนอยู่แต่ก็น่าแปลกที่ไม่มีรอยในมือของผู้ตายติดอยู่เลยและผู้จัดการก็ขอตัวไปทำธุระข้างนอกสิบห้านาทีเลขาที่ยังอยู่ก็ได้เล่าว่าน้องสาวของผู้จัดการนั้นได้ทะเลาะกับผู้จัดการและลาออกจากที่นี่และไปทำบริษัทก่อสร้างและเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตโดยโดนแท่งเหล็กทับลงมา ซึ่งคล้ายกับคดีนี้มากโคนันจึงรู้ว่าคนร้ายอาจคือผู้จัดการแต่เขานั้นทำได้ยังไงในการสังหารผู้ตายโคนันเลยลองบังคับกล้องดูว่าสามารถมองเห็นข้างตึกได้หรือไม่แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้แต่โคนันก็พบกล้องส่องทางไกลโคนันจึงไปที่ด่านฟ้าที่มีกล้องติดอยู่และมองไปที่ตึกข้างๆที่มีแท่งเหล็กตกลงมาและคิดเรื่องคดีแล้วก็ได้เจอรอยขีดบางอย่างและรู้วิธีการที่ผู้จัดการใช้โคนันจึงไปที่ห้องผู้จัดการอีกครั้งเพื่อไปดูกล้องวงจรปิดและได้เจอหลักฐานที่จะใช้มัดผู้จัดการได้ส่วนผู้จัดการที่กลับมาพอดีโคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริก่อนที่จะบอกว่าผู้จัดการฆ่าผู้ตายได้ยังไงทั้งๆที่อยู่ในห้องนี้ตลอดเวลาซึ่งฆ่าโดยกล้องวงจรปิดบนดาดฟ้าโดยใช้สายเปียโนผูกกับแท่งเหล็กและเมื่อเห็นผู้ตายเดินมาก็ได้บังคับให้กล้องนั้นดึงเหล็กให้ตกลงมาใส่ผู้ตายและขึ้นไปเก็บสายเปียโนออกและที่ขอไปทำธุระเมื่อกี้ก็เพื่อทิ้งสายเปียโนให้พ้นตัวมากที่สุดและที่หีบเพลงไม่มีรอยนิ้วมือก็เพราะผู้จัดการนั้นได้แอบขโมยมาจากผู้ตายและเอามาวางไว้ที่ซอกตึกและจับตาดูว่าผู้ตายจะมาตอนไหนโดยกล้องส่องทางไกลที่ส่องไปที่รถบรรทุกของบริษัทที่หน้าตึกที่มีกระจกตรงตาปลาและสะท้อนไปที่ซอกตึกนั่นเองแต่เขาก็พลาดไปหนึ่งอย่างเพราะผู้ตายนั้นยังไม่ทันจะได้หยิบหีบเพลงแต่แท่นเหล็กก็ได้ตกลงมาซะแล้วทำให้ไม่มีรอยนิ้วมือของผู้ตายนั่นเองเพราะรันนั้นดันส่องกระจกทำให้บังพอดีเขาจึงรีบทำให้เหล็กตกลงมาและโมริก็สั่งให้โคนันเปิดหลักฐานซึ่งเปิดจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ให้ดูและก็ได้พบว่ากล้องวงจรปิดนั้นได้ส่องไปที่ตึกตรงข้ามและสะท้อนเงาของผู้จัดการที่กำลังเก็บสายเปียโนอยู่ทำให้เขาสารภาพว่าน้องสาวกับผู้ตายนั้นเป็นแฟนกันก่อนที่น้องสาวจะถูกทิ้งทำให้น้องสาวนั้นทนไม่ไหวและออกจากงานและไปทำงานก่อสร้างและเธอก็ได้เสียชีวิตก่อนที่เขาจะบอกว่าเขานั้นใช้กระจกในการฆ่าคนแต่ก็ต้องถูกกระจกที่อยู่ตึกตรงข้ามนั้นในการมัดตัวเองและคนที่ทำให้กระจกบานนั้นสะอาดก็คือบริษัทของเขาเองและก็จบคดีฆาตกรรมบริษัททำความสะอาด เปิดมาที่โมริรันได้พาโคนันไปร่วมงานคนชอบเชอร์ล็อกโฮมที่ทั้งรถมีแต่พวกคลั่งโฮมจนกระทั่งมาถึงที่พักคุณคานายะผู้จัดงานก็ได้พูดคุยกับทุกคนและจะได้รู้ว่าทุกคนนั้นคือระดับ top ๆของคนคลั่งโฮมเลยทีเดียวและทุกคนก็ต่างชื่นชอบโคนันเพราะโคนันนั้นชื่อเหมือนกับโคนันดอยผู้เขียนเชอร์ล็อกโฮมแต่แล้วฮันโตริเฮจิก็ได้โผล่มาที่เขามาที่นี่ก็เพราะอาจคิดว่าชินิจิอาจมาที่นี่ก็ได้เพราะชินิจิก็เป็นคนที่คลั่งโฮมเหมือนกันและก็ตัดมาที่คุณคานายะที่แจ้งนัดหมายโดยพรุ่งนี้เช้าอาหารเช้าตอนเก้าโมงอาหารกลางวันตอนบ่ายโมงและอาหารค่ำตอนสองทุ่มและหลังอาหารค่ำก็มีเกมทายปัญหาและใครที่ชนะก็จะได้รับหนังสือของโคนันดอยที่เป็นของแรงมากๆเป็นรางวัลและคุณคานายะก็ได้แจกคำถาม หนึ่งพัน ข้อใครที่ตอบถูกมากกว่า เก้า ร้อยเก้าสิบ ก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมเกมในคืนพรุ่งนี้หลังอาหารเย็น และเพื่อความยุติธรรม คุณคานายะก็ได้ยึดโทรศัพท์และหนังสือทั้งหมดไว้ที่พนักงาน จนมาถึงเวลาอาหารค่ำของอีกวันในเวลา สามทุ่มยี่สิบห้านาที ซึ่งทุกคนก็ยังไม่มีใครเห็นคุณคานายะเลยตั้งแต่เมื่อวาน ทุกคนต่างรอเล่นเกมจนถึงเวลาเที่ยงคืนห้านาที บางคนที่รอไม่ไหวจึงขอตัวกลับไปนอนพวกโคนันจึงได้รอต่อ และก็มีนายแว่นและสาวสวยที่รอเหมือนกัน จนกระทั่งถึงตีสองยี่สิบห้านาที แต่แล้วหนุ่มแว่นก็ได้เห็นรถที่พาทุกคนมาที่นี่กำลังขับออกไป และคนขับก็คือคุณคานายะ แต่มันก็แปลกๆ เพราะรถคันนั้นกำลังดิ่งไปที่หน้าผา ฮันโตริและโคนันที่รู้ตัวจึงได้รีบวิ่งไปที่รถ แต่แล้วอยู่ดีๆ รถก็มีความเร็วเพิ่มขึ้น และแล้วทั้งรถและคุณคานายะก็ได้ตกหน้าผาไป และเกิดระเบิดขึ้น ทุกคนที่มารวมกันก็ได้รู้ว่าคุณคานายะนั้นตายไปแล้ว ซึ่งนายแว่นก็บอกว่านี่อาจเป็นคดีฆาตกรรมก็ได้ และคนร้ายอาจจะอยู่ในกลุ่มพวกเรา แต่ฮันโตริก็บอกว่าและอยู่ดีๆทำไมรถถึงมีความเร็วเพิ่มขึ้นได้ แถมในรถจะมีเสียงแปลกๆที่ไม่ใช่เสียงของเครื่องยนต์อีก ขณะที่โคนันหาอะไรบางอย่าง หัวก็ได้ไปโขกกับฮันโตริทำให้ฮันโตริสงสัยในตัวโคนันว่าเขาอาจจะหาสิ่งเดียวกับที่เขาหาหรือเปล่า และก็กลับมาในบ้านก็จะรู้ว่าโทรศัพท์ทั้งหมดนั้นถูกทำลาย แถมหนังสือที่เป็นของรางวัลก็ได้หายไปด้วย แถมรถที่เหลืออยู่ยังถูกเจาะถังน้ำมัน และแบตเตอรี่ก็ถูกถอดทำให้ใช้งานไม่ได้ และคนร้ายก็ตั้งใจขังทุกคนให้อยู่ที่นี่ และเหตุผลที่ทำอย่างนั้นก็คือยังมีคนที่จะถูกฆ่าอีกอยู่ในกลุ่มพวกเรา และคนที่อยู่ในห้องรับแขกตลอดเวลาก็ไม่มีทางเป็นคนร้ายได้แน่นอน ก่อนที่สาวสวยคนนี้จะหัวเราะขึ้นมาและบอกว่ารู้แล้วว่าใครคือคนร้าย และวิธีที่เขาใช้ และหลักฐานที่จะมัดตัวคนร้ายด้วย ก่อนที่เธอจะให้คนร้ายสารภาพภายในสิบนาที และเธอก็ออกไปสูบบุหรี่ข้างนอก ซึ่งหนุ่มแว่นที่เป็นแฟนเธอก็ได้ตามไปด้วย เพราะว่าเป็นห่วง และรันก็ได้พูดว่าเห็นสาวสวยคนนั้นทำท่าทางแปลกๆในตอนบ่าย ที่เธอนั้นซ่อนอะไรบางอย่าง และมันคือแบบทดสอบ หนึ่งพัน ข้อของโฮมทำให้โคนันและฮัตโตริรู้ว่าสาวสวยคนนั้นต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆ แต่แล้วนายแว่นก็ได้กลับมาและบอกว่า สาวสวยคนนั้นได้เข้าห้องน้ำอยู่ และไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับคนร้ายเลย แต่แล้วสาวสวยคนนั้นก็ไม่ออกมาสักทีทำให้ทุกคนไปตามเธอในห้องน้ำแต่เธอก็ยังสบายดีอยู่และบอกว่าคนร้ายที่เธอสงสัยนั้นเข้าใจผิดไปเอง และได้ขอตัวออกไปเดินเล่นข้างนอกแต่แล้วทุกคนก็ได้มารวมตัวที่ห้องอาหาร ผ่านไปสักพักก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น ทุกคนจึงรีบวิ่งไปดู ก็พบว่าที่โรงเก็บรถนั้นถูกไฟไหม้อยู่ ก่อนที่ลุงหนวดจะพูดอะไรแปลกๆเกี่ยวกับหนังสือ และขอให้รีบดับไฟ ตัดมาที่ไฟที่ดับลง ก็ได้พบสาวสวยที่ถูกไฟคอกตายคารถคันนั้นแต่ตอนที่ไฟไหม้ที่โรงเก็บรถทุกคนก็รวมตัวกันอยู่ที่ห้องอาหารก่อนที่นาเข้มจะบอกว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่สามารถทำได้ก็คือคุณคานายะซึ่งถ้าเขายังไม่ตายทุกอย่างคงลงล็อกพอดีแต่ฮันโตริก็แย้งว่าคุณคานายะนั้นตายไปแล้วและคนร้ายเป็นใครกันแน่ทุกคนจึงกลับไปรวมตัวกันที่ห้องรับแขกและต่อมาลุงหนวดก็บอกความจริงกับลุงโมริว่าตอนแรกนั้นฆาตกรต้องการฆ่าเขาต่างหากและยื่นกระดาษให้โมริที่มีข้อความว่าหนังสือเล่มนั้นอยู่ในโรงรถและอยู่ใต้เบาะซึ่งนั่นอาจหมายความว่าสาวสวยคนนั้นรู้เรื่องนี้และได้ไปหาหนังสือตรงเบาะและก็โดนไฟคอกตายแต่แล้วอยู่ๆไฟก็ได้ดับลงแต่แล้วลุงหนวดก็ได้จุดไฟแช็กขึ้นแต่เขาก็ถูกคนร้ายแทงจากด้านหลังก่อนที่จะมีเสียงกระจกแตกแต่เมื่อไฟติดขึ้นมาก็พบลุงหนวดที่ถูกแทงแต่นั่นก็ทำให้โคนันและฮันโตริรู้ทุกอย่างและคลี่คลายในปมต่างๆได้แล้วแต่โมริก็บอกว่ารู้แล้วว่าเจ้าของก็คือคุณคานายะนั้นเป็นคนร้ายในคดีแรกนั้นคุณคานายะได้แกล้งทำเหมือนตายและกลับมาซ่อนภายในบ้านและทำให้สาวสวยนั้นถูกไฟคอกตายจากนั้นก็ทำร้ายลุงหนวดและหนีออกไปทางหน้าต่างแต่ฮันโตริก็ได้แย้งว่าคนร้ายนั้นไม่ได้หนีไปด้านนอกเพราะเก้าอี้ที่ทุบกระจกนั้นยังวางไว้เรียบร้อยอยู่ที่เดิมก็แสดงว่าคนร้ายนั้นไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่อยู่ที่นี่คนร้ายคงทุบหน้าต่างและกลับเอามาวางไว้ที่เดิมเพื่อที่จะเช็ดรอยนิ้วมือได้ง่ายๆและเขาคงใช้เวลาที่พวกเราเผลอลบรอยนิ้วมือไปแล้วและคนร้ายก็ยังอยู่ในห้องนี้และที่ไฟดับก็เพราะคุณฮิโตมินั้นเสียบปลั๊กต้มกาแฟและที่ปลั๊กต้มกาแฟนั้นก็มีลวดมัดอยู่จึงเกิดทำให้ไฟลัดวงจรและดับและลวดแบบนั้นก็เหมือนกับลวดที่ห้อยห่อกาแฟ และคนที่แกะกาแฟก็คือนายแว่นและนายเข้มแต่โมริก็บอกว่านายเข้มนั้นคือคนร้ายเพราะนายแว่นนั้นมีหลักฐานในคดีแรกที่รอคุณคารายะจนถึงตอนที่เขาตายและในตอนที่ไฟดับลุงหนวดที่จุดไฟก็โดนนายเข้มแทงเข้าให้แต่โคนันก็ได้พูดและสันนิษฐานขึ้นมาว่า ในคดีที่ลุงหนวดนั้นถูกแทงดูเหมือนคนร้ายจะไม่ได้วางแผนและทิ้งหลักฐานไว้เพียบเลยทำให้ฮันโตริสงสัยในตัวโคนันมากขึ้นว่าเหมือนกับคุโดชินิจิและตัดมาที่ฮันโตริที่อธิบายในคดีแรกว่ามีจุดข้อสงสัยถึงสี่ข้อ ข้อแรกคือคุณคานายะหายไปไหนทั้งวันข้อสองทำไมรถถึงเพิ่มความเร็วขึ้นได้ข้อสามเสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นในรถนั้นคืออะไรกันแน่และข้อสี่ผ้าห่มที่คลุมคอนโซลรถไว้และตอนที่คุณคานายะอยู่ในรถเขาไม่ได้ขยับเลยก็แปลว่าเขาได้ตายไปแล้วและศพก็ได้แข็งตัวและน่าจะตายตั้งแต่บ่ายโมงของเมื่อวานและด้วยคำพูดของนายเคนที่พูดเล่นว่าศพนั้นอาจเหยียบคันเร่งเองก็ได้ทำให้รถเร็วขึ้นมันทำให้โคนันและฮันโตริไขคดีได้และรู้ว่าคนร้ายคือใครกันแน่แต่แล้วโมริก็ได้ตัดหน้าและบอกว่าสาวอวบคนนั้นคือคนร้ายเพราะเธอเป็นหมอดู คงใช้วิธีสะกดจิตทำให้คุณคานายะนั้นฆ่าตัวตายแต่โคนันที่คิดจะทำให้โมริหลับก็เลยทำไม่ได้เพราะฮันโตรินั้นสงสัยโคนันอยู่โคนันจึงจำเป็นต้องยิงยาสลบใส่ฮันโตริและบอกว่ารู้แล้วว่าใครคือคนร้ายและคนร้ายก็คือนายแว่นนั่นเองแต่โมริก็ได้มาทุบฮันโตริไปหนึ่งทีเพราะนายแว่นนั้นมีพยานที่อยู่ในคดีที่หนึ่งและคดีที่สอง แต่ฮันโตริก็ได้พูดต่อว่าวิธีที่ใช้ในคดีแรกก็คือหลังจากที่ฆ่าคุณคานายะแล้วก็จัดท่าศพในรถในท่าเหยียบเบรกและเมื่อศพแข็งตัวและมันจะทำให้ศพนั้นเหยียบเบรกและรถไปไม่ได้และเมื่อศพอ่อนตัวลงหลังจากที่ตายมานานก็จะทำให้เท้าหลุดออกจากเบรกและรถก็จะเคลื่อนตัวอัตโนมัติและเสียงที่ได้ยินก็คือเสียงเครื่องทำความร้อนหรือฮีเตอร์มันทำให้ศพอ่อนตัวเร็วขึ้นและทำให้รถนั้นตกเหวและจะระเบิดทำให้ไม่สามารถชันสูตรศพได้และที่ความเร็วรถเพิ่มขึ้นก็เพราะความบังเอิญที่รถนั้นกระเทือนจนเท้าหลุดออกจากเบรกและที่เอาผ้าปิดหน้ารถก็เพราะไม่อยากให้ใครเห็นฮีเตอร์ที่ทำงานอยู่และในคดีที่สองตอนที่สาวสวยนั้นไปสูบบุหรี่นายแว่นที่เป็นคนร้ายก็ได้บอกกับสาวสวยว่าหนังสือของเชอร์ล็อกโฮมนั้นอยู่ใต้เบาะรถสาวสวยคนนั้นจึงได้ไปหาหนังสือที่รถที่มืดสนิทและได้ใช้ไฟแช็กของเธอจุดเพื่อหาของ และมาทำให้เกิดระเบิดขึ้นจากน้ำมันที่ถูกเจาะและที่เธอถูกฆ่าตายเพื่อปิดปากเพราะเธอนั้นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคดีพร้อมหลักฐานที่จะมัดตัวคนร้ายได้ซึ่งตอนที่นายแว่นตามสาวสวยไปเข้าห้องน้ำก็เพื่อต่อรองเรื่องหนังสือและพาเธอไปสู่กับดักที่เตรียมไว้ในโรงรถซึ่งแผนนี้ตอนแรกนั้นก็ได้เตรียมไว้ให้กับลุงหนวดเพื่อฆ่าลุงหนวดนั่นเองแต่แผนนี้กลับต้องเอามาใช้กับเธอซะก่อนทำให้ลุงหนวดรอดไปได้เขาจึงต้องคิดแผนขึ้นมาใหม่และเกิดเป็นคดีที่สามก็คือการดับไฟและแทงลุงหนวดนั่นเองและหลักฐานที่มัดตัวนายแว่นก็คือสิ่งที่สาวสวยรู้เพียงคนเดียวก็คือแบบทดสอบของโฮมทั้ง หนึ่งพัน ข้อ ที่นายแว่นไม่ได้ทำเลยสักข้อเดียวเพราะสาวสวยที่จะไปลอกคำตอบของนายแว่นที่ห้องก็ได้เห็นกระดาษคำตอบที่ไม่มีคำตอบเลยจึงได้รู้ว่าถึงเขียนอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะคุณคณายะที่เป็นผู้ตรวจคำตอบนั้นตายไปแล้วนั่นเองและนายแว่นก็สารภาพที่ทำแบบนี้ก็เพราะคุณคณายะกับลุงหนวดนั้นได้เขียนหนังสือของโฮมที่ดูแย่เกินกว่าความเป็นจริงเขาจึงยอมไม่ได้ที่ทำให้โฮมดูแย่เขาจึงก่อคดีนี้ขึ้นมาและฮาโตริตื่นขึ้นมาจากยาสลบก็ได้พูดกับโคนันว่านายคือคุโดชินิจิใช่ไหมเพราะเมื่อกี้ที่คลี่คลายคดีฮานโตริก็ได้ตื่นตั้งแต่ที่โมริทุบหัวแล้วโคนันที่ไม่มีทางเลือกจึงเล่าทุกอย่างให้ฮันโตริฟังรวมถึงองค์กรชุดดำ และก็จบคดีฆาตกรรมคนบ้าโฮมตอนแรกและตอนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ด้วยและวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ